อรุณใสเบิกฟ้าแสงทองเป็นมือใหม่ไก่ก็ตบปีกจันขันจ่อต่อกันแม่นไก่ป่าไก่บ้านหอดย่ำพานขันไข ไผสิว่าแนวใดก็บ่เป็นคือเว้าคือจังทำบ่เศร้า คนเฮาให้คิดทำปฏิบัติชูมือย่อมเห็นแก้งแก่ใจนั่นแล้ว เจริญสุขเจริญธรรมศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคนที่เขามารับชมรับฟัง ธรรมะวัดป่าหนองไฮท่าเมืองเมื่อนี้กลับมาในเวอร์ชันภาษาอีสานคือเก่า โดยมีคำพญา ภาษิตขึ้นต้น ซึ่งภาษิตตัวนี้นั่นน่ะบ่แม่นภาษิตโบราณเด้ เป็นภาษิตที่อาตมาภาพได้ ประพันธ์ขึ้นมาจากการอยู่เงียบๆตื่นเช้าขึ้นมา มองไป กลางทงหน้าหรือว่ามองไปด้านทิศตะวันออก ก็จะเห็นแสงเงินแสงทองกำลังหุงขึ้นมา ไก่ไก่นั่นก็อยู่รอบ อยู่รอบวัด บ่ว่าสิเป็นไก่บ้านหรือไก่ป่าไก่ป่าก็สิมีอยู่ในวัดไก่บ้านก็สิมีอยู่ตามบ้านเรือนของคน ก็พากันขัน เออซึ่งการขันนั่นก็ขันแตกต่างกันเด้ เออไก่ป่าก็สิขันเสียงสั่นสั่นจัดจัดเออไก่บ้านก็สิสันขันเสียงโยนโยนเออเยืดเยืดจักน้อย เออมันก็ได้มองเห็นว่าเออนี่แหละเขาทำหน้าที่ของเขา จักปีแล้วที่เขาขันมาเนี่ย <laughs> จักปีแล้วที่เขาขันมานี่ตั้งแต่เขาเกิดกำเนิดเกิดขึ้นมา เป็นไก่ เขาก็ขันของเขาอยู่จังสั่นแปลว่าเขาทำหน้าที่ คันเขาทำหน้าที่เอิ้นว่าเป็นธรรมะได้บ่เป็นธรรมะนะเป็นธรรมะหน้าที่นี่มันเป็นธรรมะ หน้าที่ของญาติของโยม หน้าที่ของพระของเณรอย่างหน้าที่ของ ญาติของโยมจึงสิก็สิแบ่งเป็นหลายอย่างเด้แบ่งเป็นหลายอย่าง อย่างแรกก็ผู้ที่เป็นพ่อก็มีหน้าที่ ผู้ที่เป็นแม่ก็มีหน้าที่ผู้ที่เป็นลูกก็มีหน้าที่ผู้ที่เป็นหัวหน้าก็มีหน้าที่ผู้ที่เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นลูกน้อง ก็มีหน้าที่ คันทำหน้าที่บกพร่องที่นี่บกพร่อง บ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็ตามทำหน้าที่ของตนบกพร่อง จากหน้าที่ที่ควรทำกลับบ่ทำกลับไปทำหน้าที่ที่บ่ใช่ของเราบ่แม่นหน้าที่ของเฮาแต่ก็ไปพยายาม จะไปทำ <laughs> อย่าง เอ่ออย่างพระสงฆ์จังซี่พระสงฆ์มีหน้าที่ในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติเอ่อประพฤติปฏิบัติเอ่อเมื่อเห็นแล้วฮู้แล้วก็นำมาสั่งมาสอนนี่ปะเอ่อปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เกิดขึ้นอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งก็คือส่วนศึกษาเด้ ส่วนหนึ่งคือส่วนศึกษาศึกษาจาก หนังสือหรือที่เรียกว่าพระไตรปิฎก ตัวศึกษาในพระไตรปิฎกนั้นเป็นศึกษาเรื่องเล่าเรื่องเล่า บัดต่อมาศึกษาเรื่องของใจเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยเป็นศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของความจริง ความจริงที่มันเกิดขึ้น อย่างมันเกิดความเมตตามันมาจากไส มันเกิดความโลภมันมาจากไส มันเกิดความหลงจังสิมันมาจากไสมันมีมูลเหตุของมันหมดถ้าเฮาปฏิบัติ แต่เฮาบ่ปฏิบัติเนี่ยมันก็จะบ่เห็นเนี่ยคือหน้าที่ของพระ ที่นี่บางครั้งบางเทื่อเด้บางครั้งบางเทื่อเฮาก็สิเห็นญาติโยมนะญาติโยมนั่นน่ะ เอ่อสอนพระนี่ก็หลายเด้ <laughs> สอนพระ เอ่อสอนพระหรือว่านำเอาธรรมคำสั่งสอนที่วิ่งอยู่ในตำรานั่นล่ะมา เจรจาชี้แจงออกไป ซึ่งก็ถูกต้องบ่อ่าก็สิว่าถูกต้องก็คือถูกต้องตามตำราแต่ถ้าให้ดีจริงๆน่ะลองมาบวชเบิ่งเอ่อลองมาบวชเบิ่งลองมาศึกษาเบิ่ง บวชเข้ามาแล้วพอเป็นจังซี่ได้บาดเนี่ยบวชเข้ามาแล้วก็บ่ยอมปฏิบัติ บ่ยอมปฏิบัติ ครูบาอาจารย์บอกว่าให้นั่งก็บ่นั่งบอกให้เดินก็บ่เดินบอกให้ฟังก็บ่ฟังจังซี่แหละ ว่าให้ใคร่ครวญเด้อให้จี้โทษเจ้าของเบิ่งโทษเจ้าของสิก็บ่เบิ่งเออมาสรุปเอาบาดนี้หลังจากบวชแล้วก็สรุปเอาสรุปเอาว่าจังใด สรุปเอาก็ว่าพ่อปานนั้นแหละเพราะว่าพ่อปานนั้นจริงๆแล้วมีค่ามากเด้ ถ้าเฮาประพฤติเฮาปฏิบัติก็เหมือนกับว่าคนสิเว้านี่แหละว่าธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพระพุทธศาสนานี่มันเสื่อมอ่ามันเสื่อมมันบ่เป็นคือเว้าเด้บ่เป็นคือคนว่าเด้ ตราบใดที่เฮายังปฏิบัติหรือเฮาทำหน้าที่ของเฮาอย่างถูกต้องนั้น บ่มีคำว่าเสื่อม มันสิเสื่อมไปได้จังไดตื่นเช้าขึ้นมาเฮาก็ทำหน้าที่ ตื่นเช้าขึ้นมาเฮาทำหน้าที่ตอนกลางวันเฮาทำหน้าที่ตอนค่ำเฮาทำหน้าที่ อย่างไกลไกลที่ว่านั่นแหละเขาขันอยู่ซุมื้อ ขันอยู่ซุมื้อฮอดเวลาเขาขันอยู่ซุมื้อตะเว้นก็ขึ้นอยู่ซุมื้อลงซุมื้ออ่าคันสิมองไปแล้วนั่นแหละมันจะเสื่อมหม่องใดมันเป็นอยู่จังซี่นอกจากเสียนอกเสียจากว่าโลกนี่มันจะแตกมันจะทำลายไปพุ่นน่ะมันจึงสิเบิดไปทุกสิ่งทุกอย่าง ตราบใดที่โลกยังบ่ทันแตกนั่นน่ะธรรมะก็ยังครองโลกอยู่เออบ่แม่นอธรรมมันครองโลกได้ คันอธรรมครองโลกนั่นบ่ได้อยู่กันโดนปานนี้ดอกบ่ได้อยู่กันโดนปานนี้ฆ่ากันถิ่มแต่โดนทำลายล้างกันแต่โดนผ่านอธรรมมันครองโลกธรรมะนั่นแหละธรรมะมันครองโลกธรรมะที่ว่านี่มันอยู่ทั่วโลกเด้ เออมันอยู่ทั่วโลกมันบ่ได้ว่าอยู่แต่เพาะประเทศใดที่นับถือพระพุทธศาสนาเท่านั้นเออทุกชาติทุกศาสนา แต่ทุกภาษานั่นแหละมันมีหน้าที่ของไผของมันเออจะต้องทำจะต้องประพฤติจะต้องปฏิบัติถ้ามันถูกต้องดีงามนั่นละ คันเป็นครูเป็นอาจารย์ก็แนะนำพร่ำสอนอย่าสิไปเอาตั้งแต่ เงินดำเงินเดือนซื่อๆสอนตั้งใจสอน ถ้าเป็นนักเรียนว่าซั่นก็ตั้งใจศึกษาศึกษาเราเรียนบ่ว่ามีครูสอนมันดีกว่าบ่มีใดเฮาสิไปหูเองนั่นยากดอกสิหูเอง อย่างพระสงฆ์จังซี่ล่ะบ่ต้องไป เอ่อตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าดอกเพียงแต่หูตามซื่อๆหูตามซื่อๆตามที่เพิ่นบอกเรื่องกายเพิ่นบอกเรื่องวาจาเพิ่นบอกเรื่องใจเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าจังไดก็เพียงแต่ทำตามเท่านั้น เออเมื่อทำตามแล้วมันก็สิเห็นผลขึ้นมาอย่างเพิ่นบอกเรื่องของบาปของบุญจังซี่ล่ะ เรื่องของบาปของบุญเนี่ยเออถ้าคนเฮานี่เอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่มาเปรียบเทียบหรือเอามาคิดเอามาพิจารณาอ่าพิจารณาตามนั่นแหละมันก็เป็นเรื่องจริงโลดเด้เป็นเรื่องจริงขึ้นมาโลดยังบอกว่าบาปเป็นจังซี่เด้อบุญเป็นจังซี่เด้อบาปมันสิตามเฮาไป เอ่อตามเฮาไป เอ่อ ทุกภพทุกชาติหรือหรือว่าบุญก็ตามเฮาไปบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเฮาสิฮู้ได้จังไดโลกนี้โลกหน้าอย่างมีคนมาถามเด้ หลายปีมาแล้วล่ะภาวนาไป ภาวนาไป เอ่อเรื่องศาสนา <laughs> ศาสนามันเป็นจังได ภาวนาไปเรื่องศาสนามันเป็นจังได เรื่องที่ผ่านมา มันเป็นจังได เออภาวนาไปโอ้มันเป็นจังซี่ตัวมันเป็นคือจังมือใหม่เนี่ย เออมันเป็นคือจังมือใหม่มือใหม่คือยังมืออื่นจังซี่ละวันพรุ่งนี้น่ะมีบ่ถามผู้ใดก็ว่ามีเบิดทุกคน อ่าพอไปฮอดแล้วบาดนี้ไปฮอดมืออื่นแล้วเห็นบ่วานนี้บ่เห็น บ่เห็นเพราะว่ามืออื่นก็ไปมืออื่นต่อไปอีกพรุ่งนี้ไปเรื่อยพรุ่งนี้ไปเรื่อยแต่ที่เห็นคือปัจจุบัน อ่าปัจจุบันมันมาจากไสมันก็มาจากอดีตนั่นเองมาจากเมื่อวานเด้วันนี้มาจากเมื่อวาน วันนี้มาจากเมื่อวานนั่นแหละพระพุทธองค์ตรัสไว้ก็คืออยู่กับปัจจุบัน อดีตก็ผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันก็ผ่านไปอดีต อยู่ปัจจุบันอยู่เห็นอยู่รู้อยู่อนาคตบ่ทันเกิด ถ้าเฮาอยากเกิดในสิ่งที่เรียกว่าเฮาอยากได้ของดีๆ อยากได้ของดีๆปัจจุบันเฮาเฮ็ดหยังอยู่ <laughs> ปัจจุบันเฮาเฮ็ดหยังอยู่คันเฮาอยู่ดีเฮาปฏิบัติดีเยอะแล้วอนาคตมันสิไปใส่ผลของมัน อย่างมีโยมคนหนึ่งเนี่ยโยมคนหนึ่งที่เคยบวชน้ำหลายปีมาแล้วละเออเคยบวชมาน้ำหลายปีมาแล้วเพิ่นก็สึกไป สึกขาลาเพศออกไปเอ่อมือล้างมือกับปวงปวงกะโทรมาหาพระอาจารย์ มากับมาจมให้ฟัง <laughs> จมให้ฟังจมมาจังไหนโอ้ยอาจารย์ผมคือซวยคักแท้นะซวยซวยนี่คืออันบ่ดีเนาะคันผู้ใดซวยนั่นผู้นั้นบ่ดีเออผู้นั้นบ่ดีละคันผู้ซวยนั่น อย่างมีโยมคนหนึ่งเนาะมาหดน้ำมนต์น้ำ มาหดน้ำมนต์น้ำอันนี้ก็หลายปีคือกันนั่นละหลายปีคือกันเป็นหยังต้องหดน้ำมนต์ว่าซั่นเด้ก็เลยถามว่าเป็นหยังต้องหดน้ำมนต์โอ้ยเออ อ่านช่วยอาจารย์ช่วยช่วยจังไดว่าซั่นไปเล่นสาวไปเล่นสาวแล้วเขาก็เลยปรับเขาก็เลยไหมเอาจึงเล่นแนวใดแล้วก็จึงได้ปรับได้ไหม อ่าเมียก็มานำในบ้านนี่โอ้ยมันก็ช่วยนั่นแล้วก็เลยว่า คันเห็นแนวนั้นมันก็ช่วยนั่นแล้วแม้นเจ้าสิหดน้ำมนต์เบิดโอ่งเบิดสาผุนมันก็บ่เศร้าช่วยเด้คันเจ้าบ่ประพฤติปฏิบัติออกจากสิ่งที่มันผิดก็เลยว่า โยมคนนั้นก็คือกันในบ้าน <laughs> โยมคนที่ว่าผมคือช่วยคักแท้อาจารย์ว่าช่วยจังได้มันบ่มีเงินว่าซั่นนะว่าซุมื้อนี้เจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วครับอ่ามันสิมีได้บ่คันโยมทั้งหลายลองคิดเบิ่ง อยู่ซื่อๆบอกว่าเจ้าของช่วย งานก็บ่ทำการก็บ่สร้างสิให้เอาเงินมาแต่ไส เออโอ้ย มันดีละตัวนั่นเจ้าช่วยใครตัวเจ้าบ่ตายว่าซั่นอาตมาภาพตอบไปจังซั่นเด้อันนี้แหละคนเฮามันบ่ยอมเบิ่งเจ้าของ บ่ยอมเบิ่งพิจินิจพิจารณาเบิ่งเจ้าของอันพินิจพิจารณาเบิ่งเจ้าของมันสิเห็นบาปในใจ มันสิเห็นบุญในใจคือจังโบราณเพิ่นว่าไว้นั่นแหละว่าบุญบาปนี่เป็นคู่คือเงา เงาก็ติดตามเฮาสู่วันบ่มีเว้นคันเฮาผ้ามันเล่นผ้ามันเต้นแลนผ้ามันเอะแอนฟ้อนเงานั่นก็แอนตาม คันเฮานั่งยองย่อเงาก็นั่งลงน้ำคันเฮาเอนหลังนอนก็อ่อนลงนอนด้วยคันเฮาผ้าลงห้วยภูเขาหลายลันขึ้นต้นไม้ผาลานด้านเขา เงาก็ติดตามเกี่ยวเกาะเกี่ยวพันธนั่งบ่มีย่ามไกลห่างเหินกันได้ อันนี้สันได้แท้ทั้งสองบุญบาปมันก็ติดต่อก้นตามส่วนผู้ถ้ำพระพุทธองค์บอกว่าจังไดขอนี่พระพุทธองค์บอกว่า ตนทำบาปเองย่อมเศร้าหมองเองไม่ทำบาปเองย่อมหมดจดเองความบริสุทธิ์หรือความเศร้าหมองเป็นของรู้ได้เฉพาะตนคนอื่นจะทำให้หมดจดหาได้ไหม พระพุทธองค์ก็ตรัสจังสันเมื่อพระพุทธองค์ตรัสจังสันแล้วก็พวกเฮาทั้งหลายเนาะ ผู้ได้ยินผู้ได้ฟัง ก็นำข้อคิดเหล่านี้ละไปประพฤติไปปฏิบัติเอาไปคิดบางแน่ เอาไปคิดบางแน่บางครั้งบางเทื่อมันก็บ่เป็นเรื่องไกลตัวบ่เป็นเรื่องไกลตัวเด้เป็นเรื่องอยู่กับครอบครัว เป็นอยู่กับเรื่องตัวเฮาเองเอ่ออย่างครอบครัว เฮาสร้างกันขึ้นมาแล้วมีผัวมีเมีย มีลูกจังซี่ล่ะต่อมาเป็นหยังคือแตกแยกกัน ต่อมาเป็นหยังคือแตกแยกกันเอ่อคือจังถิ่มคือจังปากันไปสิบ่ถิ่มบ่ปาจังใดหมู่เจ้าพากันผิดศีล หมู่เจ้ากันพากันผิดศีลคันผิดผู้เดียวผิดสมมติว่าโยมผู้ชายนะผิดคือนอกใจภรรยายังยังยังพออยู่กันได้อยู่ได้ ต่อมาบานภรรยาก็ผิดคือกันบานนี้ภรรยาก็ผิดคือกันเอาไปเอามาเลยบ่เงิดบ่งอกันผู้ที่ได้รับ กรรมรับโทษก็คือลูกคือหลานคือตาคือยายนี่ละจังว่าฝากไว้เด้อฝากไว้ครับทุกท่านทุกคนเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเฮาทั้งหลายเป็นผู้มีบุญอันนี้เว้าอยู่เป็นประจำ เฮาทั้งหลายเป็นผู้มีศีล เฮาทั้งหลายเป็นผู้มีธรรม มีบุญจังใดแต่บ่มีบุญน่ะบ่ได้เกิด แม้นเกิดมาแล้วคันบ่มีบุญก็บ่มีชีวิตอยู่ได้ที่มีชีวิตอยู่ได้นี่ย้อนบุญเด้เออบางคนก็แย่งแล้วแย่งแย่งแย่งโลดดอกบอกคนที่บ่คิดอันแย่ง เออแย่งจังได๋โอ้ยข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้ อยู่น้ำบุญเด้ข่อยอยู่น้ำการอยู่การกินการทำมาหากินต่างหากคันข่อยบ่กินข้าวน่ะข่อยก็ตายว่าซั่น อันนี้ก็ ธรรมะมันก็อยู่คือกันเด้ตรงนี้มันก็อยู่คือกันมันละเอียดลงไปอีกว่า กับบุญนั่นละมันทำให้เฮาหาอยู่หากินได้ หรือทำให้เฮามีชีวิตได้อย่างน้อยก็มีลมหายใจเเป็นตัวบุญตัวหนึ่งได้ก็ลมหายใจแต่บ่มีข้าวกินลมหายใจสิว่าจากไส นั่นก็เป็นลักษณะบางคนบางคนเปรียบเทียบเนาะบางคนผู้บุญน้อยหรือว่าบ่ได้สร้างบุญไว้แต่เก่าแต่หลัง บ่มีปุเพกตะบุญญาตา มันก็อึดอยู่อึดกินอีหลีนั่นแหล้วอึดอยู่อึดกิน อึดที่อยู่อึดที่อาศัย ที่หลับที่นอนก็มีแต่ลมหายใจ มีแต่ลมหายใจก็หายใจถิ่มซื่อๆมีหายใจแล้วก็ภาวนาไปนำพุทโธพุทโธเป็นบุญท่อนตัวมันสิมีหยังเกิดขึ้นอยู่ในหันก็มีแต่บุญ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 เกิดขึ้นนะบุญอยู่กับตัวเฮา บานี้กศีลอยู่กับตัวเฮาก็สำรวมเอาเด้อกายกายเจ้าของก็สำรวมเอาวาจาเจ้าของก็สำรวมเอากายวาจานี่แหละเพิ่นเรียกว่าศีลธรรมะก็คือหน้าที่ หน้าที่จังไดหน้าที่คือไก่คือไก่เนี่ยมันบ่ปฏิเสธหน้าที่ของมันจักมื้อเว้นไว้แต่มื้อใดมันป่วย <laughs> มันป่วยมันก็ยังขันอยู่ได้มันขันบ่ม่วนแล้วมันก็ตายจังซี่นะเออมันก็ตายมันทำหน้าที่จนตายพุ่นเด้บ่แม่นธรรมดาคนเฮาคือกันเด้อเป็นพ่อเป็นแม่ก็ทำหน้าที่ให้มันดีให้มันถูกต้องอย่าไปเฮ็ดตัวอย่างให้ลูกให้หลานบ่ดี ถ้าแนวใดบ่ดีอย่าไปเฮ็ดให้ลูกให้หลานเห็น เฮ็ดให้มันเป็นศีลเฮ็ดให้มันเป็นธรรมเขาวัดปฏิบัติธรรมหรือว่าบอกศีลบอกธรรมจังซี่ละเป็นต้นในเรื่องของการ ที่ทำหน้าที่ลูกหลานคือกันเฮาเกิดขึ้นมามาพบมาพ่อพ่อแม่กับพ่อบุญมันทรงมา บุญทรงมาบ่แม่นว่าอยู่ดีๆสิมาเกิดได้จ้างก็บ่มาเกิดนำถ้าบ่มีบุญต่อกัน เมื่อมีบุญต่อกันแล้วจังซั่นนะก็เอาปฏิบัติตามสิ่งที่พ่อแม่บอกบางครั้งบางเทื่อคนสมัยซุมื้อนี่ บ่ค่อยฟังพ่อบ่ค่อยฟังแม่เขาฟังความคิดของเขาเป็นหลัก ความคิดของเขาน่ะมันถูกต้องบ่มันถูกต้องบ่บางครั้งมันก็ถูกต้องอยู่แต่มันบ่ถูกสังคมบ่ถูกกับโลกเเขาคิดไปหรือบางครั้งบางเทื่อก็ว่าอยากไปใช้ชีวิต อยากไปใช้ชีวิต <laughs> คำเว้าคำนี้แล้วโอ้จะบอกออกมาได้จังใดว่าจะไปใช้ชีวิตเป็นของเจ้าของเอ่อบ่อยากอยู่ในอานัตของไผ บ่อยากอยู่ในอานัตของครูบาอาจารย์บ่อยากอยู่อานัตของพ่อของแม่ของเพื่อนของสังคมอยากใช้ชีวิตของเจ้าของมันมีมือใดหมู่เจ้าบ่ใช้ชีวิตเจ้าของนั่นมันมีมือใด เจ้าใช้ชีวิตมาตั้งแต่เจ้าเกิดพุ่นตัว ตั้งแต่เจ้าเกิดขึ้นมาเจ้าก็มีลมหายใจบ่แม่นบ่เจ้าก็หายใจกินข้าวหายใจกินข้าวหลับนอนนั่นแหละคือการใช้ชีวิตนะซ้ำนี่ก็คือบ่ออก คือบ่ออกยังว่าเจ้าของคักเจ้าของแน่อยู่อังสิล่ะเด้อให้ใจเป็นกลางๆไว้พินิจพิจารณาตามอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าโต้แย้ง เอ่อคันได้ยินได้ฟังแล้วก็อย่าเฝ้าโต้แย้งให้พิจารณามึงซะก่อนมันแม่นหรือบ่แม่นจังซี่ล่ะ ธรรมะคือหน้าที่เด้อธรรมะคือหน้าที่หน้าที่ของครูบาอาจารย์ก็มาบอกมาสั่งมาสอนจังซี่ล่ะหน้าที่ของพ่อหน้าที่ของแม่หน้าที่ของลูกหน้าที่ของหัวหน้าหน้าที่ของลูกน้อง หน้าที่ของคนในประเทศชาตินั้นๆจังซี่เป็นต้นเมื่อทำหน้าที่แล้วมันก็สิเป็นผู้มีธรรม เป็นผู้มีธรรมผู้เห็นธรรมก็สิแจ้งในใจอยู่สู่มือคือกันกับตะเว้นมันขึ้นนี่ละ ตะเว้นมันขึ้นมันก็แก้งทุกมือทุกมือตะเว้นขึ้นแสงทองขึ้นมาแสงเงินแสงทองขึ้นมาไก่ก็เริ่มขันอรุณใสเบิกฟ้าแสงทองเป็นมือไม้ไก่กระตบปีกจันขันจ่อต่อกันแม่นไก่ป่าไก่บ้านหอดย่ำพานขานไข ไผสิว่าแนวใดก็บ่เป็นคือเว้าคือจังทำบ่เศร้าขั้นคนเฮานั่นคือทำปฏิบัติสู่มือย่อมเห็นแก่งสู่คนย่อมเห็นแก่งแก่ใจ ฉะนั้นมื้อนี้เว้ามากก็คงจะสมควรให้แก่เวลาขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็น้อมไปประพฤติน้อมไปปฏิบัติน้อมไปคิดน้อมไปพิจารณาขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีกับทุกท่านทุกคน เธอ